สวัสดีทุกคน วันนี้ ไปสวด มนต์ทำวัตรเย็นที่วัดบ้านใหม่ไชยาพนาวัลย์ อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร พอจะกลับบ้านนะ มาเจอตุ๊กแก ดูสิ ตุ๊กแกตัวใหญ่ พอเจอตุ๊กแกเสร็จ ก็มีแมงป่องด้วย นี่แมงป่องคือสกอร์เปียนนั่นเอง มันน่ากลัวมากเลยแหละทุกคน ดูสิ นี่คือใช้ไฟที่โทรศัพท์มือถือนะ ดูหางมันสิ แล้วกล้ามมันใหญ่มากๆเลย ดูสิ ดูหางมันงอขึ้น ปฏิกิริยาของมันก็คือ ถ้าเราไปใกล้ๆมัน มันจะชูหางขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว และพิษมันอยู่ที่หางนั่นแหละ มันใช้หางต่อยเรา มันไม่ได้ใช้กล้ามงับเรานะ เวลามันต่อยแล้วปล่อยพิษออกมาน่ะ มันใช้หางค่ะ ดูสิ ดูสิ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ น่ากลัวมากๆเลย แต่เราก็ยังถ่ายมันนะ เพราะเราอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหน
สกอร์เปียน
นี่ถ้าเราเดินใกล้ๆมัน มันก็จะถอยไป นี่แบบนี้ดูสิ ดูกล้ามมันใหญ่มากๆเลย ไม่ใกล้มันนะ อันนี้คือซูมกล้องเข้าไป ถ้างั้น มันก็จะงับเอาเรา พองับเสร็จปุ๊บ มันก็จะใช้หางปล่อยพิษใส่เราเลย นี่เห็นไหมนี่ตัวหางน่ะ พิษมันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ไง นี่ไง ดูสิ ดูสิ แล้วมันงอแล้วมันมีน่าจะมี ไอตัวเหล็กในเข็มด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ โอ้ย น่ากลัวมากๆเลย ที่จริงรอบข้างมืดมากเลยนะ ที่ถ่ายก็คือใช้ไฟที่โทรศัพท์ถ่าย มันก็เลยส่องให้มันเห็น นี่หางมันเริ่มงอละ มันรู้ว่ามันเกิดภัยอันตรายแล้ว มันก็จะป้องกันตัว นี่แบบนี้เลย นี่คือธรรมชาติของเขา เขาก็จะเง็กลงมา นี่ เดี๋ยวดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ มีกี่ขา 1 2 3 4 5 6 6 ขา 6 ขานะคะทุกคน
กุญแจรถกุญแจรถ
กับ 2 ก้ามใหญ่ๆเลย นี่คือกุญแจรถนะ มันจะประมาณนี้เลยอะ
เอาไปนู่นเอาไปตรงนู้น
ไว้โยน ดีไม่โดนหัวมัน นี่มันก็จะตัวใหญ่ๆ นี่กล้ามมันไม่ใช่6ขาสิมันมี8ขา นับดูละ1 2 3 4ข้างละ4ก็เป็น8แล้วตัวมันมันมากเลยอะตัวมันเลื่อมมากน่ากลัวสุดๆเลยอะ ดูสิ อุ้ย ดูหางมันงอเพราะว่า มันก็คิดว่าจะเกิดอันตรายละก็คือจะต้องป้องกันตัวละชูหางแล้วนะ ดูดีดูดี ว้าวนี่คือถ่ายข้างหลัง ข้างหลังมันนะทุกคน มันจะเป็นน่ากลัวมากเลยอ่ะ นี่ตัวแข็งเลยนี่ชูหางตัวแข็งไม่ไปไหนเลยอ่ะ นี่ โอ้ย มี4ขาค่ะ ข้างละ4ขาค่ะสองข้าง8ขาค่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่เนาะ แล้วแข็งเด็กเลยชูหางเลยเตรียมพร้อมป้องกันตัวเลยเนี่ย โอ้ ดูสิดูข้างหลังสิ น่ากลัวมากแมงป่องก็ป่องจริงนะ ตัวป่องเลยอ่ะเหมือนน่าจะไข่เต็มท้องอุ้ยไม่อยากจะคิดเลย นี่ดูสิ โอ้ชัดๆเลยแบบเนี้ย
มันบ่ไปไสจักเทื่อ
โอ้ น่ากลัวมากอ่ะ